ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดบ้านคนดัง เปิดรายได้เบสท์ รักษ์วนีย์ อายุ 24 เก่งมาก ปลดหนี้ให้พ่อ 20 ล้านสำเร็จ พร้อมเปิดประวัติเบสท์ รักษ์วนีย์ เบสท์ คำสิงห์เผยทำงานใช้หนี้ก้อนโต 20 ล้านบาทให้พ่อสมรักคำสิงห์หมดแล้ว เผยต้องหาเงินเดือนละ 1 ล้าน เป็นสาวเก่งและสตรองมากๆสำหรับเบสท์ คำสิงห์ลูกสาวของนักมวยชื่อดังเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สมรักคำสิงห์ล่าสุดเธอมาออกรายการแฉที่มีมดดำคชาภา น็อตวรฤทธิ์และปิงปองธงชัยเป็นพิธีกร นอกจากจะมาเล่าเรื่องการทำงานแล้วเบสท์ คำสิงห์ยังได้เผยเรื่องราวชีวิตของตัวเอง พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ปิดหนี้ก้อนใหญ่ 20 ล้านให้คุณพ่อได้เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่าละครยังเล่นอยู่เหมือนเดิม แต่จริงๆ หนูเกิดมาจากการเป็นอินฟูมาก่อน และมาเล่นละครก็เล่นมาตลอด 4 ปี ตอนนี้มาขายของออนไลน์ใน TikTok ก็บอกเลยว่าหนูขอพักละครก่อน ขอขายของก่อน จะบอกว่ารายได้ดีกว่าก็คงไม่ใช่ แต่เสมอกัน คือ YouTube ที่หนูทำมาก่อนหน้านี้คือดีกว่าถ้าเทียบกัน งานละครทำให้ได้มีโอกาสและได้เจอกับคนอื่นเยอะขึ้น คือตอนนี้ต้องบอกว่าขอเบรกไปก่อน แต่ YouTube ทำตลอด 7 ปีไม่เคยหยุด ตอนนี้ไม่ได้ตัดต่อเองแล้ว มีทีมตัดต่อค่ะ เป็นเสาหลักของบ้านต้องหาเงินให้ได้เดือนละ 1 ล้านบาท เพราะคุณพ่อไม่ได้เล่นละครแล้ว แม่เป็นแม่บ้าน น้องยังเรียน หนูเป็นคนทำงานหาเงิน 100% เรื่องลอตเตอรี่ของพ่อตอนนี้เคลียร์หมดแล้ว
ใช้หนี้ให้พ่อหมดแล้วนะพี่
ภูมิใจมากค่ะ ใช้หนี้ให้พ่อหมดแล้ว 20 ล้าน ตอนนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆในชีวิตประจำวัน หนูต้องทำงานและเก็บเงินไว้ตลอด ตอนนี้มีโอกาสต้องรีบทำไว้ก่อน อะไรเกิดขึ้นได้หมด วันหนึ่งเรามีงาน อีกวันตื่นขึ้นมาไม่มีเลยก็ได้ ทุกวันนี้ทำ YouTube ค่ะ ยังพอได้แต่ยังไม่เยอะมากเหมือนเดิม ก็ขายของใน TikTok ด้วย เปิดประวัติเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ สาวสวยม.รังสิต ลูกสาวสมรักนักมวยฮีโร่ เป็นลูกตลกที่นอกจากจะมีความสามารถเก่งเรื่องของการทำคอนเทนต์แล้ว เธอยังเป็นสาวที่สวยมากๆเลยทีเดียว สำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์หรือเบสท์ คำสิงห์ ลูกสาวคนสวยของสมรักคำสิงห์ ที่เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ 3 ล้านซับ สามารถทำเงินได้หลักแสนเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติเบสท์ รักษ์วนีย์หรือเบสท์ คำสิงห์ สาวคนเก่งลูกสาวนักมวยฮีโร่ของไทย สมรักคำสิงห์ สาวเก่งจากม.รังสิต ประวัติเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ เบสมีชื่อจริงคือ รักวนีคำสิงห์ คุณพ่อคือสมรักคำสิงห์ ครอบครัวมีพี่น้อง2คน เธอเป็นพี่สาวคนโต มีน้องชาย1คน จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต เบสท์ คำสิงห์เรียกว่าเป็นทายาทนักมวยที่เรียกว่าสวยและมีผู้ติดตามมากมายเลยทีเดียว โดยความสวยของเธอนั้นทำให้เธอเคยผ่านเข้ารอบ 50 คนสุดท้ายในเวทีมิสทีนไทยแลนด์ปี 2016 อีกด้วย เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ที่เรียกว่าเป็นสาวกิจกรรมตัวแม่เลยก็ว่าได้ เพราะว่าไม่ว่าจะมีงานอะไร เธอก็มักจะมีส่วนร่วมกับโรงเรียนอยู่เสมอ โดยตอนนี้เธอศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต โดยเธอมีช่อง YouTube ที่ชื่อคำสิงห์แฟมิลี่ มีผู้ติดตามมากกว่า 3 ล้านซับ ซึ่งเป็นผลงานจากการทำช่องมาตั้งแต่ช่วงปิดเทอมชั้นม.6 เพื่อนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของเธอนั่นเอง ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้ 1. เบสเป็นลูกที่สุดกตัญญูทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้าน 2. สามารถปลดหนี้ให้พ่อ 20 ล้านสำเร็จ ถือว่าเก่งที่สุด 3. เบสทั้งสวยทั้งเก่ง ทำงานทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว 4. เบสทั้งสวยทั้งเก่ง แถมมีความสามารถเรื่องการทำคอนเทนต์อีกด้วย มีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้ เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราจะพาไปเปิดบ้านคนดังท่านใดโปรดติดตามชมคลิปต่อไปครับ